สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ จากการติดตามคดีที่กกอก1ปี1เดือน1วันชาวบ้านที่กกอกส่วนมาก 95% ไม่ได้สงสัยนายชัยพล เหลือเพียง 5% เป็นฝ่ายผู้สูญเสียที่สงสัย ทำไมถึงสงสัยชัยพลเพราะอะไรทำไมช่วยบอกทีครับ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า สงสัยผมไม่ว่านะคนเรามันห้ามความคิดกันไม่ได้แต่ที่ติดใจคือนาทีแรกๆบอก จะไปเป็นพยานให้ลุงพลเองด้วยซ้ำละครกกอกที่ผมติดตามมาแต่ต้นตัวละครที่ผมเกลียดสุดๆคือพวกย้ายค่ายย้ายฝั่งย้ายจุดยืนคุณเปลี่ยนจุดยืนเดิมกลับมายืนเงียบๆในที่ของคุณผมไม่ว่าเรื่องปกติแต่กล้าย้ายไปยืนอีกฝั่งนี่ คุณไม่อายตัวเองเลยหรือ ที่นับได้มี5คนมีใครจะให้มากกว่านี้ไหมถัดมานะครับบอกว่าใครบอกว่าแม่ซื่อเป็นคนฉลาดมากแต่แม่เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆใครดีกว่าตัวเองก็ไม่ได้ถัดมานะครับบอกว่า ตอนแรกแม่ไม่สงสัยบอกว่าจะไปเป็นพยานให้ลุงเพราะลุงป้าและแม่ไปวัด GPS กันที่สวนยาง แต่ตำรวจเรียกแม่เข้าพบ แล้วบอกว่าตำรวจสิ้นสงสัยในตัวแม่กับพ่อแล้วแต่ขอให้พ่อกับแม่ช่วยทำอะไรบางอย่างจากนั้นแม่กับพ่อก็ตระเวนออกรายการและบอกสงสัยลุงและบอกว่าสงสัยในไทม์ไลน์ลุงทำไมลุงไปรับพระนานจังและทำไมลุงพูดไม่ตรงกันหลายครั้ง หลังจากพ่อแม่เข้าพบตำรวจก็เรียกประชุมพี่น้องโดยปราศจากลุงกับป้าถัดมานะครับบอกว่า ขนาดตายังบอกว่าลูกสาว ที่เป็นผู้สูญเสีย บอกเตือนอะไรไม่ได้แล้ว เอาดีไม่ได้แล้วนี่ขนาดคนเป็นพ่อยังช้ำใจขนาดนี้คนเป็นลูกก็ยัง ไม่รู้สึกตัวกรรมจริงๆที่ทำให้พ่อแม่ทุกข์มากขนาดนี้ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อกี้ฟังปาหมึกพูดในรายการคุณต้นท็อปนิวส์ ว่าชาวบ้านกกอกวิตกกังวลมากถึงขนาดรวบรวมเงินเพื่อจะติดกล้องวงจรปิดรอบหมู่บ้าน ฟังไม่จบค่ะเพราะไม่มีเหตุผลที่ฟังได้แถม ยังแสดงความเห็นต่ออีกว่าไม่แปลกใจที่หมายจับไปที่ลุงพล ปลาหมึกเอ้ยถัดมานะครับบอกว่า จากที่ติดตามคดีตั้งแต่แรกๆตอนนั้น 90% เราว่ามีคนอิจฉาหมั่นไส้ลุงแหละคิดแบบบ้านๆเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่า นางเป็นคนซื่อๆเขาบอกให้สงสัย ลุงนางก็เลยสงสัย ความคืบหน้าล่าสุดทนายสุกิจ พูลศรีเกษมได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ การขออำนาจศาลออกหมายจับต้องมีเหตุตามกฎหมาย โดยดร.สุกิจ พูลศรีเกษมผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ศึกษากรณีที่ศาลออกหมายจับลุงพลในชั้นสอบสวนนำไปสู่ มีการร้องขอให้สภาผู้แทนราษฎรแก้กฎหมายปัจจุบันนี้สังคมยังสับสนเรื่องการออกหมายจับของศาลจริงๆแล้วศาลไม่อยากจะออกหมายจับใครทั้งนี้ศาลไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับใครแต่เป็นเพราะกลไกของกฎหมาย ที่ให้อำนาจไว้เพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจ ตำรวจ แต่เดิมออกหมายจับเองได้จึงมีการแก้กฎหมายในขณะนั้นตัดอำนาจของตำรวจในการออกหมายจับเองให้เป็นอำนาจของศาลตามที่ตำรวจได้ชงเรื่องขึ้นมาพิจารณาฝ่ายเดียวสังคมก็จะมองอีกว่าศาลออกหมายจับง่ายจัง นั่นแท้จริงแล้วเป็นกลไกของกฎหมายที่บัญญัติไว้ กรณีลุงพลนั้นเป็นกรณีศึกษาลุงพลถูกดำเนินคดีที่สภ.กกตูมหลายคดีในสำคัญในทางอาญาที่มีโทษจำคุก ลุงพล ก็ไปตามหมายเรียกทุกนัดของตำรวจทุกนัด ไม่มีพฤติการหลบหนี แต่ถูกออกหมายจับในคดีอื่นโดยไม่ออกหมายเรียก เช่นเคยปฏิบัติในคดีก่อนๆแม้เจตนาของกฎหมายจะเปิดช่องให้ตำรวจออกหมายจับได้ในคดีที่มีอัตราโทษเกิน3ปี โดยไม่ต้อง ออกหมายเรียกตำรวจต้องมีเหตุผลตามกฎหมายในการออกหมายจับ มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่อย่างไรหากไม่ออกหมายจับแล้วจะมีอุปสรรคต่อการสอบสวนอย่างไรนี่คือหัวใจในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนเว้นแต่มีการกระทำผิดซึ่งหน้าตำรวจ ที่จะจับได้ โดยไม่มีหมายจับ ที่ทนายลุงพลไปรัฐสภาเพื่อเรียกร้องให้มีการแก้กฎหมายก่อนที่ศาลจะออกหมายจับ ทุกคดีต้องมีการไต่สวนก่อน โดยให้มีหมายเรียก ให้ผู้ถูกกล่าวหาใช้สิทธิ นำพยานเข้าไปซักค้าน และนำพยานหลักฐานมาสู่ศาลได้นั้น เพื่อให้ได้ความจริงตามคำร้องของตำรวจ ที่จะขอให้ศาลออกหมายจับนั้น มีมูลหรือไม่ ให้สอดคล้องกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 165 และคดีที่มีอัตราโทษสูงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 165/1 ที่แก้ไขใหม่ หรือผู้ถูกกล่าวหา ทำคำแถลงเองยื่นต่อศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 165/2 การที่ตำรวจขอให้ศาลออกหมายจับไม่มีมูลเพื่อเป็นการถ่วงดุล อำนาจตำรวจที่ขอให้ศาลออกหมายจับตามอำเภอใจ เว้นแต่ตำรวจมีหลักฐานแสดงต่อศาลว่ามีหมายเรียกไปยังสถานีตำรวจพื้นท้องที่ ผู้ต้องหามีภูมิลำเนาอยู่ว่า เป็นผู้ต้องสงสัย ให้ผู้ต้องหาโดยชอบแล้วได้รับการรายงานหลักฐานเป็นหนังสือว่า ส่งไม่ได้ พนักงานสอบสวนจึงมีอำนาจที่จะร้องขอให้ศาลออกหมายจับ ขอบคุณบทความดีๆจากดร.สุกิจ พูลศรีเกษม ย้อนฟังทนายตั้มพูดแล้วผมไม่ปกป้องคนผิดแน่นอนทนายตั้มเคยเคลื่อนไหวร่ายยาวถึงลุงพลลั่นผมไม่ปกป้องคนผิด เรียกได้ว่าเดือดและกำลังเป็นประเด็นร้อนขึ้นทุกวินาทีสำหรับประเด็นของลุงพล ซึ่ง เมื่อ 22 มกราคม 2564 บน Facebook ของ ษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนหรือทนายตั้มได้โพสต์ข้อความไว้ว่า วันจันทร์ที่จะถึงนี้ผมนัดกับลุงพลเรียบร้อยแล้วว่าจะเดินทางไปบ้านกกอกเพื่อตรวจสอบหลักฐาน ทั้งพยานแวดล้อมและพยานหลักฐานทั้งหมด การได้พูดคุยกับลุงพลแบบตัวเป็นๆน่าจะดีกว่าทางโทรศัพท์ผมก็เป็นเหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับที่มีคำถามที่ต้องถามลุงพลว่าทำไมหลายครั้งให้สัมภาษณ์ออกสื่อถึงไม่ตรงกันบ่อยๆ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นไปได้ เมื่อได้รับความกดดันจะทำให้เกิดความเครียดและแสดงออกได้ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ใช่ทุกคนที่เก่งต่อหน้ากล้องนะ ชาวบ้านธรรมดาอยู่ๆมีกล้องเป็นร้อยตัว ส่องทั้งปีที่หน้าบ้าน จะไปทานข้าวไปห้องน้ำคุยกับลูกกับเมียมีคนสอดส่องตลอดเวลา เหมือนบ้าน AF ชีวิตแบบนี้ผมว่ามันไม่ง่าย ขอให้ผมได้พูดคุยและสัมผัส ได้ว่าลุงพลแกไม่ได้โกหก และไม่ได้มีอะไรหมกเม็ด ผมถึงจะรับทำคดี ก่อนจะร่วมทางกัน ความจริงใจสำคัญที่สุดครับ ผมยังยืนยันคำเดิมผมไม่ปกป้องคนผิดแน่นอนแต่ไม่มีใครสมควรรับโทษเกินความผิดที่ได้ทำไว้ คดีที่ได้พูดคุยกันไว้คือคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ที่ลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีเดียวส่วนคดีอื่นพี่ทนายรัชพลจะเป็นผู้ดูแลครับ